สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่สถาพรค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะลูก
ค่ะแม่เป็นไงสบายดีไหมคะแม่
ค่ะก็สบายดีกินได้แต่นม
<chuckles> กินได้แต่นมเอา
มาเขาก็ซื้อนมกล่องมาฝาก กิน
อ๋อ
จ้ะ
กินได้แต่นมกินข้าว
แม่เป็น จ้ะแม่เป็นโรคเส้นเลือดเลี้ยงหัวใจตีบ
โอ้เหรอแม่เหรอ
จ้ะเป็นโรคเป็นโรคคุณนาย
โอ้เนาะแต่ว่า
ถ้าไม่รู้
รักษาอยู่แม่นบ่รักษาอยู่เหรอแม่
จ้ะ ถ้าไม่รู้จักดูแลตัวเองก็ไปนานแล้วแหละลูก
อืม
ดีก็รู้จักดูแลตัวเองก็เลยอยู่ได้จ้ะ
ค่ะเนาะ
กินจ้ะ
เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่เนาะแม่เนาะ
กินข้าว จ้า
อ่าแนวทางตัวเลขของเอ่อน้องน้องเทวดาน้อยเนาะเทวดาน้อยยังยังไม่ไม่ได้จุดนะแม่
ยังยัง แม่ จ้าจ้าจ้า
แล้วก็
ยังไม่ได้
ของคุณยายมี
จ้ะเพราะแม่ไม่ว่างเมื่อวันพระที่แล้วแม่ติดธุระก็เลยไม่มีเวลาทำ
จ้ะ จ้ะแต่ว่าจะจุดอยู่วันนี้เหรอแม่
จ้ะจ้ะจะไหว้วันนี้จ้ะ
จ้ะโอ้นะ
แต่แม่แม่ฝันแม่ฝันจ้ะเลขแม่ฝันมีแล้ว
แม่ อืมฝันมีแล้วเนาะค่ะก็คือ
ฝัน จ้ะ จ้ะฝัน
<clears throat> ฝันต่องวดเหรอคะแม่
จ้ะจ้ะ
ฝันว่ายังไงมั่งแม่
จ้ะฝันว่ามีคนแก่ห้าคนเขาเดินแล้วแม่ก็แม่ก็เดินเดินไปไปเห็นคนแก่ห้าคนเขาเดินเนาะแม่ก็ถามเขาว่าคุณยายจ๋าคุณยายจะไปไหนโอ้ยายจะไปวัดอีหนูเขาว่า <laughs> จ้ะแต่คนแก่ห้าคนนั้นเขาตายไปนานแล้วลูก
อืมค่ะ
แล้วแล้วเขาก็เดิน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 แม่ก็เดินตามหลังเขาเดินตามหลังไปไปเจออีกเก้าคนคนแก่ผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวแขนสามส่วน
จ้ะ
เจออีกจ้ะเจออีกแม่ก็ถามอีกคุณยายคุณยายจะไปไหนจ๊ะโอ้อีหนูยายจะไปวัดเขาบอก <laughs> จ้ะยายจะไปวัดจ้ะทีนี้แม่ก็เลยเอ๊ะแม่ก็เลยตีเป็นตัวเลขห้าก็คือห้าจ้ะตายแล้วก็ศูนย์เนาะทีนี้ไปเจออีกเก้าคนแม่ก็ตีเป็นเลขเก้าอันนี้เลขฝันแม่
อืม หมายถึงว่าฝันเห็นคนที่ตายไปแล้ว
จ้ะจ้ะยีสายเข้านี่
อืม
เราสัก
อายุเท่าไรอะคะแม่
คนแก่นะลูกคนแก่น่ะอายุเยอะแล้วแหละประมาณแกเป็นเป็นญาติแม่น่ะประประมาณว่าแกตายไปนานแล้วแกทวดอะไรอย่างนี้เลยจ้ะ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะแม่เลยตีเป็นเป็นอ่าห้าศูนย์เก้าอันนี้เลขฝัน
เลขฝันเนาะค่ะเนาะ
มีสายเข้าลูกมีสายเข้า
อืม มันห้าศูนย์เก้านะแม่
จ้ะห้าศูนย์เก้าเราเราหยุดก่อนไหมลูกเดี๋ยวให้แม่รับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวเบรกก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ
จับเดี๋ยวค่อยต่อลูกไม่รู้ใครโทร
ค่ะ แม่ฝัน
มา
ฝันแล้วก็ได้ได้ตีเป็นตัวเลขให้ก็คือห้าศูนย์เก้านะแม่เนาะ
จ้ะห้าศูนย์เก้า
ถ้าตัดก็
จ้ะตัดสองตัวก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าห้าเก้าเก้าห้าเป็นหกตัว
ห้าศูนย์ ห้าเก้านะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แล้วก็ศูนย์เก้าด้วย
จ้ะ
เก้าห้า
ก็
เอาแล้ว
จ้ะจ้ะแล้วก็ห้า
ก็มีแค่สามหาง ห้าศูนย์ศูนย์เก้าห้าเก้าเก้าห้า
จ้ะมี
เอากลับเอาเองเนาะ
จ้าจ้ะ
ให้เป็นกลับเอาเอง ทีนี้อ่าเรื่องกำไลแม่กำไลโบราณไหม
จากกำไลโบราณปู่เทพท่านบอกว่ากำไลอันนี้อายุไม่ต่ำกว่าร้อยปี
จ้ะ
สองปีก็อาจจะเป็นไปได้เพราะเป็นของเก่าแก่
กำไลโบราณนี่เขาได้มายังไงแม่
จ้ะ โอ้ไปขุดวางอ่าสายไฟฟ้ารถใต้รถไฟฟ้าใต้ดินน่ะลูก
รถไฟฟ้าใต้ดิน
จ้าตั้งแต่ตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะเขาบอก
อืม อยู่กรุงเทพบ่
จะอยู่กรุงเทพแถวลาดพร้าวนั่นแหละทีนี้
อ๋อ
ทีนี้แถวลาดพร้าวปู่เทพท่านว่าแถวลาดพร้าวน่ะจะเป็นเป็นอะไรของโบราณจะอยู่ตรงนั้นเยอะ
จ้ะ
ของโบราณร้อยปีพันปีปู่เทพท่านว่า
ค่ะ
เขาขุดแมคโครขุดแมคโครแล้วมันติดติดฟันแมคโครมาน่ะลูก
อืม
ติดฟันแมคโครมาแล้วเจ้าของลูกชายเขาไปได้มาแล้วแม่เขาก็เก็บไว้เก็บไว้ทีนี้เขาฝันฝันได้เลขอ่ะเหมือนกับออกสี่หกอย่างนี้ก็ฝันได้หกสี่เธอก็ซื้อแต่หกสี่นะลูกจ้ะฝันได้หนึ่งสองซื้อแต่หนึ่งสองสองหนึ่งก็ไม่กลับเลขก็ออกสองหนึ่งอย่างนี้นะจ้ะ
อืม คนที่ได้มานี่ก็คือ อ่า เขาได้มีโชคมีลาภอยู่ตลอดเหรอคะแม่
จ้ะได้โชคได้ลาภตลอดทีนี้ตอนได้มาใหม่ๆอ่ะเขาก็โทรหาพี่หาน้องเขาเนาะ
จ้ะ
ทีนี้เขาก็นอนฝันได้เลขแล้วแล้วพี่น้องเขาซื้อน่ะพันคูณพันเลขสามตัวน่ะลูก
อืม ค่ะ
เขาซื้อถูกอ่ะทีนี้แต่เจ้าของอ่ะแม่แม่คนที่ขุดได้มาเขาก็ไม่ซื้อเขาก็ยังบ่นโอ้ยเสียดายเลขก็ว่าทีนี้ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นพอดีแม่ไปเขาก็เล่าให้แม่ฟังว่าเอ๊ะป้าทำไมหนูซื้อเลขไม่ยอมกลับสี่ห้างวดมาแล้วเขาบอก
ค่ะ
ทีนี้หนูว่ามีอะไรติดขัดหรือเปล่าโอ้หนูมีกำไลข้อมือเขาก็เลยพูดบอกแม่
อืม
แม่ก็เลย โทรหาท่านปู่เทพปู่เทพท่านมาดู ท่านบอกว่า <coughs> ของสิ่งนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ของโบราณ ร้อยปีพันปีเราก็ไม่อาจจะรู้ได้ท่านบอก ทีนี้ท่านบอกว่าเวลาวันพระให้ ทำขันห้าขันแปดไหว้ ทีนี้ก็หาอ้อยต้นอ้อยอ่ะ จะถวายเขาด้วย เพราะว่าช้างกินอ้อยไงลูก
ค่ะ
จ้ะ จ้ะทีนี้ พอหลังจากปู่เทพดูของแล้ว ให้แม่จุดธูปขอแล้ว แล้วเจ้าของบ้านเขาก็นอนฝันเมื่อเช้าโทรมาหาแม่ก่อนไปวัด ป้าหนูฝันดีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเขาว่าโอ้ฝันดีแล้ว จ้ะเขาว่าเลขเราจะออก มั้งป้าเขาว่านะ เจ้าของเจ้าของกำไรอ่ะ
อืมเจ้าของกำไลเขาพูดยังไงแม่
จ้ะ จ้ะ เขาเขาบอกว่าเขาฝันดีนะลูก ฝันเหมือนจะได้เงินได้ทองอย่างนี้นะจ้ะ
อืม
นี่แม่ก็บอกว่าดีแล้วจ้ะก็บอกวันนี้วันพระให้ทำขันห้าขันแปดไหว้ด้วย แล้วก็หา ต้นอ้อย มา ถวาย ให้ช้างรับประทานด้วยแม่บอกไปจ้ะ
อืม แกเลยฝันดีเลยทีนี้
จ้ะ แล้ว จ้ะทีนี้เลขเลขที่แม่จุดธูปได้ ของงาช้างอ่ะลูก
จ้ะ
ได้หกสี่สาม จ้ะได้
โอ้ยงวด งวดนี้
จากงวดนี้จากงวดวันที่สิบหก สิงหานี่น่ะ
หกสี่สามเนาะค่ะ
จ้ะ หกสี่สามจ้ะแล้วอำพลมองดูในกำไล
จ้ะ
เห็นศูนย์สามจ้ะเลขกำไลศูนย์สาม
อืม
สามตัวนี้แหละจ้ะ
หกสี่สาม
จ้ะหกสี่สามกับศูนย์สาม
คันตัด ถ้าตัดเหรอแม่
ถ้าจ้ะถ้าตัดก็ตัดหกสี่ อ่าหกสามสามหก สี่สามสามสี่ แล้วก็หกสี่อย่างนี้ก็ได้สี่หกออกแล้วอ่ะ จ้ะ หกสามสามหกสี่ หกหกสี่ อย่างนี้นะจ้ะ
เนาะค่ะ
หกสี่สี่หกถ้าตัดตัดสองตัว
สาม ต้องกลับเอาด้วยเนาะ
สามตัวถ้าตัดสองตัวมันจะเป็นหกตัวนะจ๊ะ
จ้ะ
จ้ะจ้ะนั่นแหละ
ก็เห็นเลขในกำไลเป็นเลขสามศูนย์เหรอคะแม่
ศูนย์สามจ้ะ
ศูนย์สามนะ
อัมพล จ้ะอัมพลเป็นคนอธิษฐาน
อืม
อธิษฐาน จ้ะแล้วอัมพลเห็น เลขกำไลศูนย์สาม
ค่ะ
จ้ะ
เนาะ เนาะ
จ้ะ
ก็ อันนี้คือเลขกำไลโบราณเป็นงาช้างเนาะค่ะ
จ้ะจ้ะปู่เทพท่านบอกว่างาช้างเผือก
งาช้างเผือกด้วย
จ้ะงาช้างเผือกด้วยไม่ใช่ช้างธรรมดา เป็นงาช้างเผือก
อืม อันใหญ่ไหมแม่
ใหญ่ค่ะ ใหญ่ ใหญ่เท่านิ้วมือแหละ ใหญ่เท่านิ้วมือ
โอ้ได้ถ่ายรูปมาแม่
แล้ว ถ่ายปู่เทพท่านถ่ายจ้ะ
เอ่อแม่ได้ถ่ายไหม
แม่ก็ถ่ายแต่แม่ส่งไม่เป็นเนาะทำไง เดี๋ยวให้มีเด็กมาก่อนนะ
ได้ค่ะแม่ได้
ให้ให้มีให้มี
มีไลน์ของแม่โทรศัพท์มีไลน์ไหม
เด็กมา มีเนาะพ่อเนาะ จ้ะมีจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนทำให้เขามาก่อนนะลูกนะ
เนาะจะได้ให้ เอฟซี
จ้ะ
เขาได้ดูด้วยเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ว่าเป็น
ส่งให้
แบบไหน กำไลโบราณสื่อสารเนาะ
จ้ะจ้ะ กำไร กำไลงาช้างเผือก
เออกำไลงาช้างโบราณช้างเผือก
จ้ะ ช้างเผือก
อุ้ยไม่ได้หาได้ง่ายเนาะของโบราณเนาะ
โอ้ยไม่มีหรอกลูกเอ้ยแต่หาตรงไหนเจอละ อันนี้ดูเขาขุดลึกสี่เมตรห้าเมตรน่ะ จ้ะ
ตอนที่ขุดโอ้ทำทางรถไฟใต้ดินเนี่ยขุดลึกอยู่นะ
จ้าขุดขุดท่อวาง
จ้ะ
วางสายไฟ รถไฟใต้ดินน่ะ
แม่ถ้าเป็นงวดที่แล้วนี่สี่หกหกสี่มาเต็มๆเลยเนาะ
จ้า
เนี่ย
ก็ ก็ก็แม่ฝันน่ะ
ฝันกับไอ้เลขกำไรเนาะแม่เนาะกำไรไปครั้งแรกที่ไป นั่ง นั่งสื่อสื่อสารกับท่านเนาะเจ้าของกำไร
จ้ะ เจ้าของกำไรเป็นเมียนายทหาร
อืม
รักษาพระองค์สงครามโลกครั้งที่สอง แม่ถามท่านบอกว่าท่านเป็นเมียนายทหาร
จ้ะ
จ้ะ
ทีนี้ การไปสื่อการไปนั่งทรงครั้งแรกเนาะแม่เนาะสื่อสารครั้งแรกเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ก็เอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้ ถ้าใครชอบเนาะ
จ้า
ชื่นชอบ
จ้ะจ้ะก็ ก็เจ้าของบ้านฝันน่ะ
จ้ะ
ฝันฝันได้เลขทุกงวดน่ะ แต่ทำไมเธอซื้อเธอไม่กลับมาลูก
อืม
เหมือนฝันสี่เหมือนฝันได้หกสี่ก็ซื้อแต่หกสี่ ป้าเอ้ยหนูก็ซื้อแต่หกสี่ ก็บอกสี่หกหนูก็ไม่เอาเขาว่า
งวดนี้เขาฝันได้ยังแม่
งวดงวดนี้เขาเขาไม่ได้ฝันได้เลขหรอกแต่เขาว่าเขาฝันดีเขาโทรหาแม่เมื่อเช้า
อืมฝันดี
โอ้หนู อย่างนี้เลยหนูฝันดีเขาว่า จ้ะ
ฝันดีแล้วเขาตีเป็นเลขอะไรอ่ะแม่
ก็ก็ไม่ได้ตีเป็นเลขนะก็เอาเอาเลขที่จุดธูป ขอคำอุลัย
อ๋อ จุดธูปจุดธูปได้หกสี่สาม
เตะจ้ะ จ้ะหกสี่สามแล้วเธอไปอธิษฐานแล้วเธอนอน นอนแล้วแล้วเขาก็ฝันนะลูก
อืมก็ได้เลขเดียวกับแม่เลยเนาะ
อาจารย์เหมือนจะได้เงินได้ทองอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
กำไรมีแต่กำไรนะโอ้ยโชคดีจังเลย ครั้งแรก
จ้ะ สวยมากเลยอะลูก
<chuckles> แล้วก็ อยากเห็นของจริงเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้
จ้ะ
มีไลน์นะให้แม่ส่งให้ทางไลน์ก็ได้นะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กที่เขาทำเป็นทำให้นะลูกนะ
จ้ะที่นี่เดี๋ยวรอเลขน้องอ่า
เทวดาน้อยกับยาย
เทวดาน้อยเนาะ
จ้ะแม่จะขอวันนี้
วันนี้
เตรียม
แม่จะขอวันนี้เลขอ่าเทวดาน้อยกับคุณยายมี
จ้าจ้าจ้า
เนาะเทวดาน้อยนี่ห่างๆหน่อยเดี๋ยวก็มาห่างหน่อยเดี๋ยวก็มาเนาะ
จ้า จ้าจ้า
งวดที่โจไปนี่ก็ออกแปดเก้าตรงๆเลยนะแม่เนาะ
นั่นนะสิโอ้ยจ้ะ
เนี่ย ก็แสดงว่าชอบชอบกินกล้วยชอบกินน้ำแดง
จ้า
เนาะ ก็ดีใจ ดีใจ
จ้า
คิดถึงอยู่ค่ะแม่
จ้าจ้า
มีโชคมีลาภมีหมานเนาะ
จ้ามีเวลาก็มาลูกเดี๋ยว
ได้ค่ะ อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวช่างจรวดก็จะเยอะอ่า เอาปู่องค์ดำมาลง ออกพรรษาบ่
อ๋อ
เอาเอา
หมายถึงออกพรรษาก็จะสร้างแล้วใช่ไหม
จ้ะสั่ง จ้ะจ้ะ
จะตั้ง
สั่ง สั่งช่าง
สั่งมาหรือว่า สั่งมาหรือว่ามายังไงแม่
สั่งมาจ้ะว่า
อืมสำเร็จ
จ้ะสั่งมาแล้วก็มาลงตอนไหนยังไม่รู้เลยออกพรรษาไหม
จ้ะ
จ้ะ
ก็คิดถึงพี่ช่างจรวดอยู่เนาะก็ไม่ได้ไปไม่ได้โทรถามไถ่กัน
จ้ะ จ้ะ
คงจะยุ่งยุ่งอยู่
จ้ะก็ไม่เป็นไร ก็ต่างคนต่างก็มีงานเนาะ
จ้ะ เอาแม่อวยพรใน เอฟ ซี หน่อยแม่มานี่
จ้ะอ่า สาธุงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภ กับเลขที่แม่สถาพรจุดธูป
เนาะค่ะ
ของในกำไลข้อมืองาช้าง
จ้ะ
ของคุณหญิงคุณนาย อ่า สงครามโลกครั้งที่สองนะคะเจ้าของกำไลอ่ะ จ้ะเขาเป็น
ได้หกสี่สามนะแม่นะ
นายกัน ได้หกสี่สามแล้วเลขในกำไลก็มีเลขศูนย์สาม
จ้ะ
เลขที่แม่ฝันก็มีห้าศูนย์เก้าก็ขอให้เลขนี้เข้าเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัว
ค่ะ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภนะจ๊ะสาธุสาธุสาธุจ้ะ
สาธุค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่สถาพรมากๆเด้อค่ะแม่ที่ให้แนวทางเนาะค่ะทั้งความฝันแล้วก็กำไลโบราณกำไลงาช้างเนาะ ก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงหาย
จ้า
ไวๆนะแม่เด้อ
จ้าจ้าจ้าให้ลูก
ค่ะขอบคุณมากค่ะแม่สวัสดีค่ะ ค่ะก็เรียบร้อยเนาะค่ะแนวทางของคุณแม่สถาพรที่แบ่งปันมาให้ทางช่องโจพารวย ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจกำลังใจให้กับทางช่องโจพารวยด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยค่ะให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภูสุคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้หยิบจับลอตเตอรี่ใบไหนเป็นโชคเป็นลาภเป็นหมาในถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้รวยๆ ทุกๆคนสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ